สวัสดีครับพี่น้องพบพ้อกับช่องฟลุ๊คขวัญใจเพชรบ้านแพงลำเพลิน Official นะครับมันหลงใส่เพชรบ้านแพงแหมฟลุ๊คขวัญใจซื่อๆบ่เป็นแหม อันนี้ได้หยังกินเนี่ยเห็นมานั่งกินล่อหน้าล่อตาเนี่ย
ตำบักแตงจ้าแซ
ตำบัก่แตง
บ
ปาดเอ้าคือจังได้ใส่หม้อมาแนวนี้มันคือเลิศหรูแท้ ฮะ
ๆสวยบ่พ่อจ้า
ถ้วยบ่พอ <coughs> จักมันเลิศหรูจักมันอนาถาบุเนี่ย ปาด มานั่งกินล่อหน้าล่อตาพะนะ <coughs> อยากกินน้ำอยู่แต่อิ่มแล้ว
แซ่บจ้ากินเลย
แซ่บแซ่บอยู่ผู้เดียวบ่หาส่วนหมู่ส่วนพวกมานั่งกินนำล่ะ
เขาอิ่มกันไปแล้ว
เขาอิ่มกันเบิดแล้วเลยมานั่งกินผู้เดียว โอ้ นี่นะครับพี่น้องบรรยากาศ ก็มืดแล้วนะครับ สิทุ่มหนึ่งแล้วก็ยังบ่ทันได้ ซ้อมนะครับก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายก่อนเอาให้มันได้จักคลิปก่อนมื้อเนี่ยที่จริงมื้อนี้ลงไปแล้ว2คลิปเอาอีก ทางนี้ปานใดสิไปเปิดนี่ฮะถ้าเจ้าไปเปิดอยู่เด้นี่
ท่านเปิดงาน
ว่าท่านเปิดง่ายดอกว่าติ เดี๋ยวหาก่อนเขาคือหายไปไสกันเบิดแล้วล่ะ พุ่นทางพุ่นก็เฮ็ดหยังกัน เดี๋ยวนั่งนี่จักครู่ก่อน ค่อยไปได้ <laughs>
น้องคะแซ่บแห้งค่ะแบบอร่อยมาก
แซ่บแห้งอร่อยมาก ลูกสาวฉันไปไสก่อนนะ
มาตื่นจ้ะ
ยังบ่ตื่น ปาด อกุศลธรรมมาเดี๋ยวไปเบิ่งมันก่อน ลูกสาวข่อยอยู่ไส เอ้า อยู่นี่ติคุณพี่ทำอะไรครับ
สวัสดีค่ะ อ่ากินข้าวเพิ่งเสร็จค่ะเพิ่งอิ่ม
โอ้หัวแต่กินข้าวแล้วว่าติ
อืม
ถามหาบอกว่าลูกสาวหนูไปไหนพะนะ
ใคร
ไอ้นางถามอีนางแหล่บอกว่าลูกสาวหนูไปไสนางบอกว่าลูกสาวยังไม่ตื่นพะนะว่าจะไปเดินเดินว่าจะเดินไปดูอยู่
อ๋อ <laughs> ตายแล้วเนี่ยไปไหนแล้วนะ
ใคร
ตาย
นั่นแหละลูกสาวนี่แหละ
อ๋อยังไม่ตื่น อ๋อ
ยังบ่ทันตื่น
หลับตอนกี่โมง
ประมาณบ่าย 3บ่าย 4นี่แหละ
อ๋อ อ๋อ มันแล้วถ้าเกิดมันตื่นมันจะนอนตอนไหนนะ
แล้ว ไม่ ตอนนั้นพานางไปกินก๋วยเตี๋ยว
อืม
กินเสร็จกลับมานึกว่าไปไหนไปนอนหัวแต่หูว่างหันล่ะ
อืม <laughs>
<laughs> ไปนอนกินเสร็จแล้วนอนเลย
อ๋อแยกย้ายกันแล้วก็ไปนอน
แมน
อ๋อไปกินข้าวแล้วเหรอ
กินแล้วแต่ว่าวันนี้ก็กินก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละกินไปแค่มื้อเดียวมันก็อิ่มมันอืดคาท้องหรือเปล่าไม่รู้
ได้กี่คลิปแล้วนะ ได้กี่คลิปแล้ววันนี้
วันนี้ได้นี่คลิปนี้คลิปที่3
พันกว่าคลิป อ๋อ <laughs>
ไม่ถึงพัน ตื่นวันนี้ตื่นบ่าย 2ได้มาบ่ได้แบบว่า ตื่นมาแล้วฝนตกก็เลยแบบนอนต่อไป3รอบ <laughs> ตื่นบ่าย 2
สบายแท้
แล้ววันนี้พี่ตื่นกี่โมงนี่
9 โมง
9 โมงแล้วก็
9 โมงแล้วก็ยันมาถึงเนี่ย
ป๊าดนี่นอนไม่คุ้มพี่นอนไม่คุ้มพี่ต้องนอนอีก <laughs> ต้องนอนอีก
เออเนาะ เออ ทำไมวะ ขาดทุนนะเนี่ย
<laughs> นอนขาดทุนเดี๋ยวไปเบิ่งก่อนสิบ่ได้สวดกุศลาใส่สติ <laughs> โอ้ยเนาะ โอ้ย ป๊าด ลูกสาวข้อย พี่น้อง โอ้ยเนาะ นอนตั้งแต่บ่าย 3บ่าย 4บ่ทันตื่น ป๋า ป๋ามันนอนแต่จักโมงนี่ ตั้งแต่บ่ายพู้นนะ <laughs> โอ้ยพี่น้อง มางึดแรงลูกสาวข้อย <laughs> ปล่อยนางนอนอยู่นี่บ่กวนนางดอกพี่น้อง นี่นะครับทางพู้นเพิ่นก็กำลังกินข้าวกันนะครับ บรรยากาศมื้อนี้ฝนตกตลอดทั้งวัน มันก็ค่อนข้างสิเย็นซุ่มซื่น แม่มื้อนี้แม่ได้จักคลิปแล้ว วันนี้ได้กี่คลิปแล้ว
วันนี้ได้แค่ สองคลิปเอง
2 คลิปโอ้ยพอปานกัน พอปานกันทางนี้ไปถ่าย ที่จริงวันนี้ว่าจะบ่ได้ถ่ายล่ะเดะเพราะว่าฝนตกเบิดมื้อจักสิถ่ายอิหยังบุล่ะ
เออ เออ
ก็
ได้สองคลิป
ได้2คลิปคือจั่งมื้อไอ้ตอนนั้นไปเห็นถ่ายเห็นไปถ่ายน้องมานะแม่นบ่
แมน นั่นล่ะ
<laughs> บ่ได้ไปถ่ายนำเขาแบตเบิดนี่ยังถือไอ้
คลิปที่สอง
power bank ชาร์จมานำอยู่
ติดตามเพิ่งจะเท่าไหร่30กว่า
พู้นน่ะหลายกว่าอีก
<chuckles> หลายอหย่างบ่หลาย
รอบหน้าก็มาฝากช่องให้แหน่เด้อ <laughs>
ให้มีผู้ติดตามหลายๆได้สิฝากช่องให้
โอเค
โอเค
<laughs> กินข้าวกินน้ำแล้วแม่นบ่นี่อ๋อ
หยุด กินแล้วจ้า
โอเคครับ แล้วไปหาย่างถ่ายเขาก่อน
ติดตามเป็นหมื่น
แม่นอยู่ แต่ไม่เป็นไรนี่ ออกช่องพี่เพิ่นไปแล้ว แม่น ไอ้ตอนไปนั่งนี่เดะตอนนั่งเล่นกับนางปายอยู่นี่เดะเออ <laughs>
ไม่ต้องเลย
เอาบ่อยากออกติมา มาให้ทายเนี่ยให้ทายเนี่ยมามามาให้ทายเนี่ยมาขอทายเนี่ยอยากทายอยากทายให้ทายเนี่ยอยากทาย
ไม่
อยากทายมาให้ทายเนี่ย โกรธหยังบ่ได้ซื้อเอ็มร้อยมาให้โกรธนะ โอ้มามาง้อง้อง้อโอ้โอ้โอ้ง้อง้อง้อ <laughs> โอ้ยง้อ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 
อย่าเบิ่งก็ส่องนี่นะ
<laughs> ทำไม
เอาไปใส่มาถ่ายแน่
เออเนี่ย
หวัดดี
ไผก็อยากทายเนี่ย มาให้สัมภาษณ์มาให้ทายเนี่ยเนาะป๋าเนาะ
สวัสดีครับพบกับช่องติลำเพลิน Official นะครับ แล้วมาถ่าย
ช่องปาร์ตี้
คนดัง
เออ
คนดังไปใส่กินข้าวไป
นี่นั่งอยู่นี่ นะ
กินข้าวเราบอก
กินแล้ว
กินแล้วบอกเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้ว
เสร็จหมดแล้วเมื่อยมาก
ไม่มาก
ปวดหลังมากเลย
เหรอเหงาบอ
ไม่อยากมีความสุข
อ๋อ
อุ๊ยเขามีคู่ไม่ใช่เหรอเขาจะเหงาเหรอ
เขามีผู้เขามีผู้
อุ๊ย แม่นบ่
อย่าพูด
คือจังได้ข่าวมาแว่วๆ
อย่าว่าอย่าว่าดังอย่าว่าดัง
โอ้จุ๊ๆไว้ว่าติ
จุจุมาจุ เอาถ่ายผู้เดียวนี่ดาราดัง
พ่อลุงแกล้งหนูนะแม่
บ่ได้รุมเขาอยากทายอีหลีเออ
เอา เขาอยากถ่ายอีหลีนี่ บ่มีคลิปลงนะเพิ่น
<laughs>
ขอถ่ายแน่
ไปหนีเถอะเขาบ่หัวซ่าเฮางอนเขาแล้วไป <laughs> งอนแล้ว
เออไปหนีเขาหัวจ้าเฮา เออ งอนแล้วบ่
งอนแล้ว
บ่ถ่ายแล้วเด้
<laughs> ป้าพี่น้องไปหาเบิ่งบอลไหม อันมื้อนี้กับข้าวอีหยังเกาะแกงเขียวหวาน วันนี้กับข้าวแกงเขียวหวานนะครับพี่น้อง ทางพุ่นโอ๊ยบ่ย่างไปดอกไต่เวทีเขาแขวนชุดอยู่ย้านเห็นชุดพี่น้อง เนี่ยนะครับบรรยากาศทักทายกันเล่นเว้านัวหัวม่วนนะครับพี่น้องทางพุ่นก็กิจการนะครับของ จำชื่อเพิ่นบ่ได้แล้ว <laughs> นะครับพี่น้องนั่นล่ะเพิ่นก็ขายน้ำฝั่งพุ่นนะครับ ก็น่าสิอีก ครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งนะครับจั่งสิได้ซ้อมสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ มาถ่ายเล่นถ่ายหัวให้พี่ให้น้องเราเบิ่งนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ